เราจะไปที่ไหนกันดีโต้ฮะวันนี้เราไปที่ไหนกันดี วันนี้พาโตโต้ไปปากน้ำปราณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ปราณบุรีนะคะ ที่ปากน้ำปราณค่ะ วันนี้ มาหาอะไรทานที่แถวชายทะเลปากน้ำปราณค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ของขายเยอะมากเลยที่ปากน้ำปราณทั้งสองฟากฝั่งเลยนะคะ ก็หลากหลายด้วยค่ะ ทั้งอาหารทะเลทั้ง ยำทั้งโอสารพัด <laughs> สารพัดจริงๆ ก็ว่างๆก็ พาโตโต้มาด้วย แล้วก็มาเดินเที่ยวด้วยค่ะ กะว่าจะให้เขามาว่ายน้ำปรากฏว่าวันนี้น้ำขึ้น <laughs> น้ำขึ้นสูงมากเลยค่ะ ก็มาหาอะไรทานด้วยเนาะ ร้านอาหารเยอะมากเลยค่ะ สมัยก่อนนี้มีไม่กี่ร้านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาขยายอีกด้านหนึ่งอีกฟากหนึ่งค่ะ เยอะมากๆเลย แล้วก็อาหารการกินเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเดินดูด้วยกันนะคะ ที่เราเห็นนี้ก็เป็นไส้หมูทอดค่ะ น่าทานเนาะ <laughs> ไส้หมูทอดใส่กระเทียมน่าทานค่ะ
นี่ครับแซลมอนซาซิมิครับ มี 100กรัม 200 กรัมครับถ้าไซส์100กรัม 150 บาทครับ
แอบดูพ่อค้าเขาแล่เนื้อปลาแซลมอนค่ะ เอาหนังออก
ไซส์200 กรัม280
ชำนาญมากเลยค่ะ เป็นปลาแซลมอนสดๆเลยนะคะ น่าทานเนาะ
ค่ะกุ้งดอง100เดียวเลยจ้าแซลมอนมีนะคะ
มาที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ เพราะว่าอาหารทะเลสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ เราเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปลาหมึกปลานะคะ หรือปูเนาะมีหมดค่ะ ที่เราเห็นนี้เป็นกุ้งฝอยนะคะ ใครที่ซื้อแล้วไม่ได้นำกลับบ้านนะคะ ก็สามารถนั่งทานได้ที่บริเวณชายทะเลเนาะเขามีที่นั่งให้ สำหรับทานอาหารที่นี่ค่ะ เราจะเห็นว่าร้านค้าสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ตอนนี้เดินตามหามุเคนไม่ทราบหายไปไหน <laughs> หายไปเลย เขาพาน้องหมาเดิน ตัวเองก็มัวแต่ไปหาซื้อของกิน <laughs> หายไปเลยค่ะ เดี๋ยวตามดูไม่ทราบอยู่ตรงจุดไหน ต้นตาลด้านหน้าเป็นไฮไลท์ของปากน้ำปราณนะคะ ใครมาก็มาถ่ายรูปกันที่นี่ เป็น เรียกง่ายว่าเป็นแลนด์มาร์ค ของปากน้ำปราณค่ะ เรามองอีกด้านหนึ่งเนี่ยต้นตาล3ต้นนี้เป็นเสน่ห์ของปากน้ำปราณนะคะ ใครมาอย่าพลาดนะคะ เป็นสัญลักษณ์เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เห็นบรรยากาศ ของ ริมชายฝั่งของปากน้ำปราณแล้วนะคะ ก็ดูคึกคืนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะคนก็มาเที่ยวเยอะค่ะ อันนี้เป็นร้านเรียกง่ายว่าเป็น truck เล็กๆเนาะทำดีค่ะ food truck ค่ะ ทำดี ชอบค่ะ เป็นบาร์เล็กๆ <laughs> ก็เห็นบรรยากาศแล้วก็น่ามาเที่ยวนะคะ น่ามาเที่ยวมาพักผ่อนเนาะ ซื้ออาหารมานั่งทานอะไรประมาณนั้นนะคะ แสงไฟด้านหน้าเป็นบริเวณที่ทางภาครัฐเขาจัดไว้สำหรับบริการประชาชนนะคะ หรือคนที่มาท่องเที่ยวแถวนี้เนาะก็ได้มีโอกาส ได้มาเป็นเรียกง่ายเป็นมุมพักผ่อน ใครซื้ออาหารก็สามารถมานั่งทานบริเวณนี้ได้อะค่ะ ก็ถือว่าที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เราสามารถมาพักผ่อนนะคะ มาหาอาหารทานแล้วก็ได้บรรยากาศดีๆอะค่ะ เห็นโตโต้แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงทักโตโต้ <laughs> โตโต้มากระแดดดี โตโต้ไปไหนมาลูกฮะ แหมกว่าจะหากันเจอเดินซะเมื่อยเลย <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายภาพโตโต้กับแดดดีไว้เป็นที่ระลึกนิดนึงค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจดีๆสำหรับกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วอย่าลืมมาเที่ยวนะคะ